วันนี้เวลา 18 นาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ในพิธีบวงสรวงและรำสดุดีท้าวสุรนารี ประจำปี 2564 ในการนี้ทรงวางพานบายศรีถวายสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี แล้วพระราชทานผ้าสบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี พร้อมพระราชทานผ้าสบายแก่นายอำเภอทั้ง 32 อำเภอของจังหวัด เพื่อนำไปเปลี่ยนให้อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีประจำอำเภอโดยอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ณ บริเวณหน้าประตูชุมพล ชาวจังหวัดนครราชสีมาพร้อมใจกันก่อสร้างขึ้น แล้วเสร็จเมื่อปี 2477 เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจและรำลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างไว้ ทั้งยังเป็นงานฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของท้าวสุรนารีหรือย่าโม ที่ได้รวบรวมคนไทยกอบกู้เมืองนครราชสีมาจากผู้รุกราน จนได้รับชัยชนะเมื่อปี 2369 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นท้าวสุรนารี โอกาสนี้ทอดพระเนตรรำบวงสรวงท้าวสุรนารี โดยสตรีชาวจังหวัดนครราชสีมาประกอบด้วยภริยาข้าราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ส่วนราชการ กลุ่มแม่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน และเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในปีนี้ ทางจังหวัดจึงจัดให้มีการรำบวงสรวง 7 วันระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม 2564 แต่งกายด้วยชุดไทยบรมพิมานสีน้ำเงิน คาดสบายทอง ใช้กระบวนท่ารำในรูปแบบนาฏศิลป์ไทยมาตรฐาน พร้อมทั้งนำทำนองเพลงและเนื้อร้องมาผสมกับดนตรีมโหรีโคราช อันเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นและศิลปะพื้นบ้านแบ่งการแสดงเป็น 4 ช่วงประกอบด้วย กระบวนท่ารำออกด้วยเพลงมอญพิมาย มีจังหวะสนุกสนานเร้าใจ การรำตีบทเพื่อเทิดพระเกียรติ พระบรมเดชานุภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยเพลงลมพัดชายเขา การรำตีบทเพลงทำนองสรพัญญะ เพื่อสดุดีวีรกรรมท้าวสุรนารี และท่ารำประกอบกับท่วงทำนองเพลงพื้นบ้าน แสดงถึงการเฉลิมฉลองอย่างสนุกสนาน ซึ่งถือเป็นมงคลสูงสุดแก่ผู้รำ